ทำน้ำพริกอยู่
มื้อนี้มีเมนูหยังเนาะมื้อนี้ไทยอุบลมาฝาก เบิ่งเด้อนี่ไทยอุบล
ซอยเป็ด ลาบเป็ดค่ะลาบเป็ด
นี่อุบลไทยอุบล
ของแท้
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดของแท้
ลาบเป็ดของแท้นี่นี่นี่
ไม่จุกตาไม่จุกตา
เลือดบ่นะ
อันนี้เลือดแดง
ใช่
เลือดแดง
นี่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 
สามดาว
สามดาวเลยเลยนี่
สามดาว
ฮะ
นี่
อะไรก็ได้ อันนี้ก็ได้ เอาโลดสามอันน่ะ อันนั้นแหละ
อันนี้เป็ดครับผม ดูครับนี่ ผัก เป็ด
ด้วย
อันนี้เลือด เอา
ยังกับหัวใหญ่
เดี๋ยว พ่อครัวมาจากพุ้นได้อุบลพุ้นได้นี่เดินทาง
ซอยเป็ดเด้อคนสกลนี่กินหมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้กินดอกหมามัน
เดี๋ยว
บ่ได้
เออ ไปสิกินหมาเดี๋ยวนี้ แล้วผีบ้าเว้ย โอ้ไปเบิ่งต้ม เดี๋ยวไปเบิ่งต้มเป็ด นี่ต้มเป็ด ต้มเป็ด โอ้โห ต้มเป็ดไปเปื่อยเลยครับนี่ เป็นจังไดล่ะ เอาเบิ่งผักก่อน เต็มหม้อ เต็มหม้อ
คุยเอาตัวนี้ไปใส่อันนี้ลูก
อันนี้แม่
อันนี้ไปใส่หม้อต้มแล้วก็ยกเลย อ่ะ
อันนี้บอก
เออ เทลงอัน
ผักอีตู่นี่แม่
นั่นละ
ใส่เลยบ่
หมูเป็ด หมูไก่ แนวนั้น
โอ้
ใส่เอา
เอาแล้วปรุงแล้วบัดนี้
ปรุงแล้ว ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่หอม อันนี้คือ
ลาบเป็ดเด้อ
เป็ดเด้อ ลาบเป็ดเด้อ
นี่แหละมักเครื่องนี่แหละ
เครื่องบ่
เออ เครื่องนี่แหละนี่มักขนาดเลยนะแบบนี้
จะโรยตอนตัก เครื่องเน้นๆ
ใส่ลงแม่ผัก ใส่ลงผัก
หอมเลยบอก
เออ
แม่ใส่เลย
อายา
เอามาหั่นได้คนค่ะแต่ยังว่าบ่ใส่หยังหม้อนี่ว่าดำโลด
ผมกิน ผักเที่ยวอะ ตัดตัวหอมน่ะก็ได้เดี๋ยวผมเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งเอง
เลือดเลือดเลือด ถ้วยน้อยแหละครับว่าถ้วยน้อย
อุ้ยบ่ใส่ทั้งนั้นใส่เบิด
มันบุกินต้นหอมบ่ นี่
อันนี้กินเลือดหมดทุกคนเนาะ
เออเขากินเลือดหมด ฉันเลยข้านบ่กินแต่สายยาง
มันหน่วยหรอบ่
เอาให้ค่อยซีบอยู่บ่นี่ มันก็จะฆ่าแต่ผงชูรสแหละ
ใส่ข้าวคั่วอีกบ่
เออพอแล้วล่ะ
อร่อยแล้วบ่
เออ
กล้วยเปรี้ยวยังก็พอดี
พอแล้ว ใส่เลือดรส
สีชมพูแล้วมันสุกต่ำ
เบิ่งรสบาดนี้
เลย
อร่อย ดูพริกดูพริก